เอาละครับวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าครับ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าครับดูฮะ อืม กินเป็นไหม ถามจริง ใส่เลยใส่เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าครับวันนี้
Kucing.
อ้าวกินกันหลายคนสนุกดีครับดูฮะ อ่าคนละถ้วยคนละถ้วยนะ เดี๋ยวนับถ้วยก่อนนับถ้วยก่อน นับถ้วยก่อน
Ting nak.
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนับถ้วยก่อนนะ
Eh, gesek kaki sikit, eh, tak
นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้านะครับโอ้เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยนะวันนี้ ครับนี่หม้อใหญ่นะครับ แป๊บเดียวหมดแล้วครับ <laughs> อ่านี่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 ครับนี่ใส่อะไรเข้าไปผักชีเหรอ
น่าจะ
นี่ครับ เอ้าหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลยครับโอ้หายไปแล้วนะครับหายไปแล้ว